สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง นับรายการ Weekly Talk นะครับ ก็มาพบกัน วันจันทร์เหมือนเดิมนะครับ ตอนช่วงเวลาประมาณ 4 โมงเย็นนะครับ วันนี้ครับก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่มีไฮไลท์สำคัญอยู่หลายเรื่องทีเดียวนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเรามา รีวิวกันหน่อยว่าวันนี้ทิศทางของนับตลาดหุ้นไทยแล้วก็ในเอเชียเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่ วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าแดงเดือดกันทั้ง ทั่วทั้งสหรัฐนะครับแล้วก็ยุโรปเลยทีเดียวนะครับ เพราะดาวโจนส์เนี่ยร่วงไปติดๆกันเนี่ยนะครับ 1.3% เลยนะครับ แล้วก็ NASDAQ เนี่ยร่วงไปถึง 2.7% นะครับ บรรดาหุ้นยักษ์ใหญ่ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ Apple Google นะครับ หรือว่า พวก Microsoft เนี่ยก็ต่างที่จะปรับตัวลดลงรวมทั้ง Facebook ด้วยนะครับ กลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยลงแรงมาหลายวันแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ ส่งผ่านมาถึงตลาดหุ้นเอเชียนะครับ วันนี้ก็ถือว่าไม่ได้ปรับตัวลดลงอะไรมากนักนะครับ แต่ก็ออกมาในโทนสีแดงกันเกือบทั้งหมดเลยนะครับ มีเพียงนิกเกินะครับ วันนี้ที่บวกไปได้ 66 จุดหรือ 0.24% นะฮั่งเส็งฮ่องกงเนี่ยลบไป 309 จุดหรือ 1.24% นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยฮ่องกงนี่เขาฟื้นขึ้นมาแรงหลายวันติดนะครับ ก็อาจจะมีแรงล็อกกำไรบ้างนะครับ อันนี้ก็อาจจะไม่แปลกนะครับ ส่วนจีนเนี่ยบวกไปเล็กน้อยนะครับ แค่ 0.04 จุด สังเกตนะครับว่าจีนเนี่ยพยายามกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยลดดอกเบี้ย ลงมานะครับ ก็ทำให้ ฮ่องกงดีดแรงแต่ว่าตลาดหุ้นจีนก็ยังไม่ค่อยฟื้นเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวของฟิลิปปินส์เนี่ยวันนี้ลบไป 0.56% นะครับแล้วก็เวียดนามวันนี้ลงแรงค่อนข้างเยอะนะครับลงไป 2.25% ส่วนอินโดนีเซียเนี่ยลบไป 1.06% ไทยวันนี้นะครับลงมาอยู่ประมาณ 10 จุดนะครับหรือ 0.6% ในระหว่างวันเปิดบ่ายมาเนี่ยก็มีแรงสู้ระหว่างชั่วโมงการซื้อขายนะครับลงไป ติดลบไปเนี่ย 11-12 จุดนะครับก่อนที่จะเด้งขึ้นมาเนี่ยเหลือประมาณลบ4ลบ5จุดนะครับตอนนี้ก็ลงมาลบ10 จุดอีกแล้วดูเหมือนจะไม่ค่อยไหวเหมือนกันนะครับแต่ว่าวันนี้ SET 50เนี่ยอยู่ที่984 จุดลบไปแค่2จุดจะเห็นได้ว่าวันนี้เป็นแรงขายที่นำกระหน่ำในหุ้นขนาดกลางแล้วก็เล็กนะครับ ตัวหลายๆตัวที่เคยขึ้นมาเยอะเนี่ยก็ถูกล็อกกำไรกันเยอะเดี๋ยวเรามาดูในหุ้นที่ Impact กันจะเห็นภาพได้ชัดกว่านี้นะครับแล้วก็ตัวของ S50 Series H22 เนี่ยลบไป3จุดนะครับ สวัสดีทุกท่านที่ทักทายเข้ามานะครับคุณพรทิศคุณเย็นจิตนะครับที่ก็ติดตามเราอย่างสม่ำเสมอทุกวันเลยนะครับตัวหุ้นที่ Impact ตลาดนะครับวันนี้ก็จะมี ตัวของ น้ำ EA ในวันนี้ขยับขึ้นมาใกล้ๆ100 บาทอีกครั้งหนึ่งนะครับบวกไปเกือบ3 บาทนะครับ2.75 บาทก็หนุนดัชนีมาประมาณเกือบ1จุด IVL ฟื้นมา1บาทนับ TU ฟื้นมา70 สตางค์แล้วก็จะมี CRC บวกมา50 สตางค์นะครับก็ ช่วยกันหนุนนำดัชนีได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ตัวที่ลงแรงวันนี้ก็เป็นตัวที่เราให้ short เมื่อเช้าด้วยนะครับก็คือเดลต้านะครับหลุด400ลงมาแล้ว นะครับ วันนี้ลบไป 3% กว่านะครับหรือ 1.5 จุดนะครับกระทบดัชนีไปเยอะเลยนะครับปตท.สผ.เนี่ยลบไป 2% กว่าๆก็กระทบดัชนีไป1จุด AOT ร่วงมา1บาทเหมือนกันนะครับก็จะเป็นตัวใหญ่ละ ต้องบอกว่าอยู่ใน 1-6 อันดับแรกเลยนะครับที่จุดตลาดวันนี้ทำให้ตลาดก็บวกกันไม่ค่อยไหวเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเราไปดูเนี่ยในส่วนของนับ MAI วันนี้ลงแรงนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับอย่างตัวที่ขึ้นมาเยอะๆอย่างตัว BBIK นะครับตัว IIG นะครับหรือตัว LEO BOL PPM ตัวของ CQ อย่างเงี้ยตัวซิก้าอย่างนี้ก็เป็นตัวที่โอ้ช่วงที่ผ่านมานี่ก็เล่นกันร้อนแรงกันทีเดียวนะครับก็มีแรงล็อกกำไรกันมากพอสมควรเลยครับ ครับ มาดูนิดนึงนะครับมาถึง หัวข้อนะครับ Weekly Talk วันนี้สัปดาห์นี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับไฮไลท์สัปดาห์นี้นะครับก็ แบ่งออกเป็น4หัวข้อหลักนะครับก็คือเรื่องแรกเนี่ยก็คือผลประชุมเฟดวันที่ 25-26 นี้ไกลเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมารู้ผลคืนวันพุธนี่แหละครับส่วนประเด็นที่2นี่ก็คือรายงานนะครับ ไตรมาสที่4นะครับ GDP ของสหรัฐนั่นเองนะครับแล้วก็3เนี่ย Global Fund Manager Survey เดือนมกรานะครับแล้วก็4เนี่ยผลการประชุมครม.นะครับ ครับเรามาดูนะฮะผลการประชุมเฟดเนี่ยแน่นอน consensus คาดการณ์ว่าดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยจะถูกคงไว้เท่าเดิมที่ 0.25% ส่วนปัจจัยที่ต้องติดตามหลังจากการประชุมคือสัญญาณการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย และการลดขนาดงบดุลนะครับหรือว่า quantitative tightening นะครับโดยจะเป็นความเสี่ยงเชิงลบต่อตลาดหุ้นนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ Emerging Market เนี่ยกระทบมากกว่า Developed Market นะครับอย่างสหรัฐ EU เนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าแน่นอนกลุ่ม growth กลุ่ม High Technology เนี่ยก็อาจจะถูกนะครับกระทบมากกว่าพวกกลุ่มที่เป็นนะครับ ตัว Old Economy อย่างตัวแบงก์แล้วก็ กลุ่มของ Energy นะครับ การทำ QE tapering เนี่ยมันจะจบประมาณมีนาคือการหยุดพิมพ์เงินหยุดปั๊มเงินเข้าไปนะครับส่วน quantitative tightening เนี่ยก็คือการที่จะทำตรงข้าม QE เลยคือการถอนเงินออกนะครับอันนี้ก็ แน่นอนนะครับสภาพคล่องที่มันเคยล้นอยู่เนี่ยเงินที่เคย อยู่เยอะๆเนี่ยก็จะถูกที่จะลดน้อยลงไปนะครับวันนี้ก็อาจจะทำให้ อาจจะไม่เป็นผลดีต่อสินทรัพย์อย่างตลาดหุ้นนะถ้าเราสังเกตดูนี่นะ บรรดา Bitcoin Ethereum เนี่ยก็ปรับตัวลดลงแรงนะเดี๋ยวผมจะ พลิกกลับมาให้ดูนิดหนึ่งนะครับจากกราฟเนี่ยนะครับ นะครับตัวของกราฟ Bitcoin นะครับเดี๋ยวให้ทางส่วนของทีมงานก็ หันมาที่กราฟนะฮะตัวของ กราฟตัว Bitcoin ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่า มีการ ปรับฐานลงแรงกราฟมาแล้วนะครับหลุดต่ำกว่า 40,000 เหรียญนะครับตอนนี้จะย้อนกลับไปเนี่ยทำโลในรอบเกือบ6 เดือนเลยนะครับตอนช่วงกรกฎาคมปีแล้วเนี่ยเคยลงไปสุดถึงเนี่ยนะครับ หลุด 30,000 เหรียญด้วยนะครับประมาณ 29,000 กว่าเหรียญนะครับถือว่าลงแล้วสัญญาณการฟื้นตัวยังไม่ได้มีชัดเจนในตอนนี้นะดังนั้นเนี่ย การ rebound สั้นๆอาจจะเป็นแค่ความหวังนะครับแต่ว่าในเมื่อ downtrend มันยังดำเนินต่ออะไรแบบนี้ อาจจะยังไม่ได้ฟื้นขึ้นมาเร็วๆนี้นะครับวันนี้ก็เราจะเห็นนะครับแล้วเหรียญที่เป็นเหรียญอันดับ2นะครับอย่างตัว Ether นะครับหรือ Ethereum เนี่ยก็หลุดลงมาแรงเหมือนกันนะครับหลุดต่ำกว่า 2,500 เหรียญลงมาแล้วนะครับก็ รอบที่แล้วเนี่ย low ไปถึงนะครับที่ไปทำ double bottom เราขึ้นมานะครับก็ลงมาถึง 1,700 เหรียญนะครับยังดูห่าง จาก low เดิมที่รอบที่แล้วเนี่ยอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวของ Ether Future นะครับ ครับเรามา ต่อในส่วนของ Presentation นะครับตัวของ QE อันนี้ชัดแหละเดี๋ยวคงต้องดูนะครับว่าเฟดจะ มีการ ส่งสัญญาณยังไงนะครับแน่นอนนะครับ เขาน่าจะ ออกมาพูดเรื่องการ ลดขนาดงบดุลแหละนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยคณะกรรมการเนี่ย เขากำลังมีพูดคุยกันนะครับ FOMC เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการยุติการปรับงบดุลสู่นะครับ สู่ที่เป็นขนาดที่ควรจะเป็นนะครับหรือว่า balance sheet normalization นะครับอันนี้ก็ ซึ่งอันนี้ แน่นอน น่าจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณกลางปีนะครับคือเริ่มทำเนี่ยก็อาจจะอยู่ช่วงประมาณเดือนมิถุนายนนะครับซึ่ง ต่างจากวิกฤตครั้งก่อนนะที่ใช้เวลา 24 เดือนหลังจากที่เฟดเนี่ยประกาศขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกแต่ตอนนี้เนี่ย พอขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะเริ่มที่จะทำ QE tightening เลยคือลดขนาดเลยอันนี้ถือว่า เป็นสิ่งที่น่าจะกระทบ กับตลาดหรือว่าสินทรัพย์เสี่ยงพอสมควรนะครับเราเห็นได้ว่าการ rebalance การ มีการ adjust port ว่าจะเป็นตลาดหุ้นหรือว่าตัวของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยล่วงหน้าไปพอสมควรนะครับอันนี้คงต้องจับตาดู นะครับยังไม่กระพริบเลยนะฮะแล้วก็เรื่องที่2นะครับก็เรื่องของ มาเรื่องของนี้ก่อนนะครับสักครู่นะฮะ เรื่องของรายงาน GDP growth นะครับก็คาดว่า นะครับ ตัวของ นับ GDP ของทางสหรัฐเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสที่จะ เติบโตขึ้นมาได้อย่างดีอยู่นะครับตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ ถ้าตัวเลขยังโตต่อไปเนี่ยการที่ เฟดเนี่ยจะยิ่งเบรก นะครับ ในเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับก็ต้องจับตาตัวเลข GDP นะครับที่จะมีการเปิดเผยออกมาด้วยนะครับก็จะรายงานในช่วงวันพฤหัสบดีนะครับ ส่วน Global Fund Manager Survey เดือนมกราเอามาดูนะครับ ยังมองว่าเงินเฟ้อมีแนวโน้มปรับลดลงคือเงินเฟ้อเนี่ยต้องบอกว่านะครับ มันค่อนข้างที่จะ พีคไปแล้วในช่วงสั้นๆนะครับแต่ว่าเงินเฟ้อน่าจะมีโอกาสที่จะนำชะลอลง นะครับหลังจากที่ แนวโน้มธนาคารกลาง หลักๆของโลกเนี่ยเริ่มที่จะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยไปบ้างแล้วเหมือนกันนะครับตรงนี้ ซึ่งนะครับทาง ผู้จัดการกองทุนโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bank of America หรือว่า Merrill Lynch เนี่ยก็ ยังเน้นในหุ้นกลุ่มที่เป็น value stock นะครับแทน กลุ่มที่เป็นเทคโนโลยีนะครับก็คือยังชอบพวกแบงก์พวกตัว commodity อยู่นะครับอันนี้ซึ่งก็น่าจะผลดีต่ออย่างตัวบ้านเราเนี่ยนะครับก็จะมีตัวทางนปตท.สผ.อย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็จะมีหุ้นกลุ่มธนาคารอันนี้ก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับส่วน ต่อมานะครับในส่วนของ ผลการประชุมครม.เนี่ยก็ต้องบอกว่า พิจารณานะครับอนุมัติโครงการคนละครึ่งเฟส 4 เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็ ถือว่าเป็นไปตามคาดแหละแล้วก็กลุ่มที่ได้ประโยชน์เนี่ยก็น่าจะเป็นหุ้นกลุ่ม ที่เกี่ยวกับค้าปลีกนะครับอาหารชิ้นส่วนยานยนต์อะไรอย่างนี้นะครับก็ รวมทั้งตัวของทางมาตรการ ที่เกี่ยวกับรถ EV ค่ะด้วยนะครับอันนี้แล้วก็ทางด้านเทคนิคนะครับตัว SET เองเนี่ยมองว่า ระยะสั้นนะครับยังยืดเยื้ออันนี้ก็เป็นภาพใหญ่ที่มาคุยกันเนี่ยยังยืดเยื้อแล้วก็รอวัดกำลังที่ระดับ 1,000 จุดอยู่ นะครับอันนี้ปีภาพเดิมที่เอามาคุยให้ฟังมาย้ำกันอีกที ยังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ 960 ถึง 1,000 จุด ในช่วงปี 2017 8 เดือนนะฮะแล้วมาดูตอนนี้ยังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ 900 ถึง 1,000 จุดเนี่ย เคลื่อนไหวมา 12 เดือนแล้วรอวันที่จะเลือกทางแต่ว่าตอนนี้เมื่อยังไม่เลือกทางมันก็ยังอึดอัดอยู่ตรงแถวๆนี้แหละนะครับดังนั้นการลงทุนก็คงต้อง selective จริงๆนะครับ Open Interest นะมาดูกันหน่อยนะฮะ 3.68 ล้านสัญญานะครับเริ่มตึงตัวมากๆตรงนี้ต้องบอกว่าเพราะว่าในระดับ 4 ล้านสัญญาเนี่ยขึ้นไปแถวนี้แล้วก็ยังชะลออยู่ตรงนี้ สัดส่วน block trade มันเยอะอยู่แล้วอันนี้ก็ทราบกันดีแล้วประมาณ 95% นะครับ ทีเนี้ย ถ้าเกิดตลาดเซหนักๆเมื่อไหร่เนี่ยก็จะมีตัวที่ต้องระวังนะครับอย่างตัวกันกุลบีแลนทรู นะครับสิริอย่างเงี้ยนะครับหรือว่า EA KTC CBG แต่ EA เนี่ยมองว่าน่าจะเด่นอยู่เพราะว่า ทิศทางยังเป็นบวกมีโอกาสทดสอบร้อยแล้วผ่านขึ้นไม่ได้volume block trade ยังเข้ามาสนับสนุนหนาแน่น CBG นี่ต้องระวังนะเพราะว่าราคาเนี่ยติด low อยู่นะครับอาจจะทำ low เดี๋ยวมาดูกราฟในช่วงท้ายนะครับ น้ำมันดิบนะครับอันนี้ก็ถือว่ายังยืนในระดับสูงได้อยู่นะประมาณ 84-85 เนี่ยยังดีอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูกันนิดหนึ่งสำหรับกราฟนะครับ ตัว S50 Series H22 เนี่ยเห็นไหมครับว่า เริ่มเซลงมานะครับไม่ผ่าน1,000เริ่มเซแต่ว่าทีเนี้ยระดับที่ยังประคองตัวได้ก็ประมาณ 970 คือยังไม่แย่แต่ผมว่ายังต้องยืน short ไปก่อนนะครับในช่วงนี้ส่วน หุ้นรายตัวนะครับตัว EA เนี่ยเราชอบเพราะว่าราคาเนี่ยสร้างฐานตรงประมาณ 90 ถึง 100เนี่ยประมาณ 2 เดือนแล้วผมว่าตอนนี้กำลังลุ้นทดสอบ100แล้วถ้าผ่านได้เนี่ย 105 เนี่ย น่าจะทะลุไปไม่ยากนะไปเจออีกทีก็110เลยอันนี้ก็จะเป็นตัว top pick ที่เราเลือกไว้นะส่วนตรงกันข้าม CBG นะครับทรงไม่ดีนับหลุด low ลงมาเนี่ยนะครับโอ้ต้องถอยกลับไปเนี่ย หลุด low มาในรอบเนี่ยนะครับ ช่วงประมาณกลางปีแล้วอยู่ประมาณ108นี่กำลังทดสอบ low อยู่ถ้าหลุดนี่เรื่องใหญ่เหมือนกันอาจจะลงมาถึง101นะครับก็เป็นจังหวะเข้า short ได้ตรงเนี้ยนะครับ เข้า short ได้ นะครับ ถ้าหลุดนะฮะ อันนี้ก็เป็น ส่วนหนึ่งที่เราเห็นกันตอนนี้นะครับแล้วก็ นะครับ กลับมานิดนึง โอเคนะครับตอนนี้อยู่ตรง อันนี้นะครับมาดูนิดนึง ย้ำกันอีกครั้งย้ำกันอีกครั้งนี่ถึงช่วง1สัปดาห์แล้วนะ วัน ที่1กุมภา นะครับตรุษจีนไทย1วีคย้อนหลังคือ T-5 นะครับ ทอง13ปีย้อนหลังเนี่ยให้ผลตอบแทนเป็นบวกถึง10ปีเลยนะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ ถ้าเกิดฟังรายการแล้วเนี่ย นะครับรับความเสี่ยงได้มีการวางแผนไว้แล้วเนี่ย โทรหาเจ้าหน้าที่การตลาดนะครับเราลองปรึกษาหารือดูนะครับว่าจำนวนเงินเท่านี้วางเงินเท่านี้ซื้อสักจำนวนสัญญาเท่านี้เนี่ยลอง Gold Online Future เป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากๆตอนนี้นะครับเราก็ถือไปจนถึงประมาณวันศุกร์แล้วก็ take profit นะครับ ค่าผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ย 1.6 1.46% นะครับแม็กซ์สุดอาจจะได้ถึง 5% นะครับ ถ้าแย่สุดก็ขาดทุนไปเกือบ2ประมาณ 2% แต่โอกาสชนะที่ 77% นะครับ หลังตรุษจีนก็ยังดีอยู่แต่ว่าก่อนตรุษจีนดีกว่านับดังนั้นเนี่ยถ้าใครยังไม่เคยลงทุนหรือว่าลงทุนอยู่แล้วเนี่ยตรงเนี้ยกำหนดกลยุทธ์ให้เลยนะครับลองไปพิจารณาดูนะครับตรงนี้ แล้วเจ้าหน้าที่การตลาด รวมทั้ง นับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลของกรุงไทยซีมิโก้ด้าน derivative เนี่ยก็ มีความ รู้ความเข้าใจนะครับแนะนำได้อย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ ครับย้อนกลับมานิดนึงนะฮะที่ ตรงนี้ net position ของ non commercial นะครับของฝั่งที่เป็น speculate รวมทั้งพวก hedge fund พวกนักทุนรายใหญ่เนี่ยนะครับ Gold เนี่ย นะครับตัวของสัญญายังเพิ่มขึ้นไม่เยอะนะครับอาจจะยังไม่มีสัญญาณเก็งกำไรเข้ามาตูมตามแต่กองทุน SPDR เนี่ยเริ่มซื้อแล้วสัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วก็เริ่มซื้อเยอะด้วย นะครับประมาณ 4-5% เนี่ยที่เพิ่มพอร์ตขึ้นมาเนี่ยถือว่าเป็นสัญญาณที่ต้องจับตาถ้าสัญญาเก็งกำไรผ่าน Gold Future อเมริกาเข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยนะครับในตลาด COMEX น่าจะกลับมาดีนะครับน่าจะหนุนทองคำขึ้นต่อส่วนออยนะครับสัญญาเก็งกำไรล่วงหน้าเนี่ยนะครับตัวเลขเพิ่มขึ้นนะครับต่อเนื่องเหมือนกันจาก 360,000 กว่าสัญญามาเป็น 385,000 เนี่ยเพิ่มขึ้น 25,000 กว่าสัญญาเนี่ยกราฟเราเห็นได้ว่าเริ่มที่จะมีการกระดกขึ้นมาแล้วนะครับ ออยยังไม่จบรอบยังขึ้นต่อนะครับถ้าออยขึ้นทองก็ยังขึ้นนะครับ ทองเป็น นะครับ สินทรัพย์ที่เรียกว่า inflation protection นะครับยังไงเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยจะลด QE ยังไงก็แต่ถ้าเงินเฟ้อยังแรงอย่างนี้ หรือว่าแค่ มุมมองผู้จัดการกองทุนแค่ดูชะลอนะทองคำ ยังดีต้องบอกแบบนี้ยังดีอยู่นะครับ อ้าวฉายอีกทีหนึ่งนะครับทองกรอบใหญ่1750 1850ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับแต่ถ้าเหนือ1810ลองนะครับต่ำกว่า1790 short นะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่ยังมองบวกในสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็ ทักทายกันหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ทักทายเข้ามานะฮะคุณอรุณีติดตามทุกวันเลยนะฮะ ขอบคุณมากเลยนะฮะมีคำถามก็ สามารถชิดชัดกันเข้ามาได้นะครับ สรุปกลยุทธ์ประจำสัปดาห์กันหน่อยนะฮะ เดี๋ยวทาง ส่วนของ ทีมงานเราก็จะมี งานต่อเหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับเทป ของทางฝ่าย research นะครับวันนี้เราก็มาพบกัน เร็วหน่อยนะครับแต่ก็สามารถดูย้อนหลังได้นะถ้าใครดูในช่วงแรกไม่ทันนะครับ สรุปกลยุทธ์ประจำสัปดาห์นะครับ SET 50ถ้าปิดหลุด 985 นี้จะลบชัดเจนเลยนะครับ ยังเน้น short อยู่นะครับ S50 Series H22 เนี่ยนะครับและสะสม short เพิ่มถ้าหลุด 975 นะครับ นี่ทำสรุปมานะ 975 นะครับ เดี๋ยวให้ทีมงาน เอาสไลด์ขึ้นมานะฮะอันนี้แล้วก็ตัวของ Stock Future นะครับแนะนำ นะครับสัปดาห์นี้ long EA นะครับ short Delta นะครับ CBG เนี่ยนะครับให้ short เมื่อ หลุด ตรง 108 บาทนะครับแต่ Delta เนี่ยหลุด 400 short ได้เลยนะครับส่วน USD Future เนี่ยนะครับ ถ้าหลุดต่ำกว่า 33 เนี่ยให้เน้นทาง short อยู่ยังเป็นเน้นทาง short อยู่นะครับ Gold Online Future เนี่ยนะครับถ้ายืน 1830 อันนี้ก็เป็นแนวที่เบรกขึ้นมาเลยยังยืนด้าน long ได้ยาวๆเลยนะครับจริงๆถ้าหลุดไปถึง 1815 เมื่อกี้ที่คุยกัน 1815 1810 เนี่ย ก็ยังไม่เสียทรงขาขึ้นนะแต่อาจจะลงกลับมา sideway ได้นะครับแต่ถ้ายืน 1830 เนี่ยเรายิง long ยาวๆนะครับไปยาวๆ 1877 เนี่ยเป็น high เดิมของรอบที่ผ่านมาอยากให้ไปลุ้นกันอยากให้มี กำไรอยากมีอั่งเปาตรุษจีนเนี่ยนะครับ กันทุกคน นะครับ อย่าลืมนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงอย่าลืมตั้ง stop order ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวไม่เป็นไปอย่างที่คาดไว้แต่ว่าก็มั่นใจครับด้วยสถิติ ด้วยธีมตอนนี้เนี่ยมันก็น่าจะเกื้อหนุนทองไปในทางบวกครับ นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วเราก็พบกันใหม่ ในรายการ Weekly Talk วันจันทร์หน้านะครับเราก็ ยังพบกับการไลฟ์สดของกรุงไทยซีมิโก้ได้ในทุกๆวันเหมือนเดิมนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามเลยนะครับ เราก็พบกันใหม่สวัสดีครับ